นี่ไงหัวแตกไปดิ เหยียบไปสองตอนนี้ ข้างบน เลขอะไร
นี่
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ชอบฟิลเตอร์เกมเกมฟรีไฟ
วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมเพื่อเปิดกล่องสุ่มปืนเหมือนเดิมนะครับ Free Fire Pro League ซีซั่นที่ 5 นะคร
อีกห้าอีกแล้วนะครัับ
บ นี่นะครับ
แล้วก็รอบเจ็ด final นะเดี๋ยวเลย
แต่ของวันนี้นะครับเป็นคิวของปืน
สกีอิสกา
สีเหลืองนะครับ Yellow นะครับ
Yellow Master ไง Yellow Master
แต่ของเมื่อวานนะครับเตอร์ทำมาเรียบร้อยแล้ว นี่10กล่องนะครับ ก็มีปืน FAMAS damage +2นะครับเป็น FAMAS สีฟ้า
ซึ่งอันนี้
อ้าว เป็นอันเดียวเลย เป็นกระบอกเดียวเลย แล้วก็นี่
อีกหนึ่ง
SKS
SKS
ความเร็ว reload +2
โหลดเร็ว
10กล่องครับลุ้นกันว่าจะได้ไหม
ก่อนแล้วกันนะ คราวนี้ขอหนึ่งกล่องก่อนแล้วกันนะ
เอาเลยกี่กล่องอ่ะ24 ชั่วโมง
ก็ต่อไปเอาเป็นหนึ่งกล่องเดิม
24 ชั่วโมง
3 กล่อง24 ชั่วโมงเหมือนเดิม
3 วัน
5กล่องแล้วกัน โอ้โหมา XM เอาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้ถาวรอีกเช่นเคย
เนี่ย อันนี้ skin นี้คือดีที่สุดเลยนะ ของที่มีนะ เพราะว่ามันดีสุดเลย
แสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะ นี่แสดงหน้าล็อบบี้ ก็ได้ FAMAS damage 2มานะครับ
นี่
นี่ เอา1กล่องครับ มีอยู่แล้ว1กล่อง login 1กล่องเปิดเลย7 วัน
โอฟะ
damage 2เหมือนกันเนาะ damage 2บวกระยะ แต่ตัวนี้ damage 2อย่างเดียว ก็ตัวนี้ดีฝ่านะ
นั่น
สีฟ้าดีฝ่านะครับ
ทุกคนเห็นลูกการ์ตูนไหมตรงนั้นอ่ะเห็นลูกการ์ตูนท้ายก็บอกมันเป็นฟาร์มาสลูกการ์ตูนนะ
ศูนย์หน้าล็อบบี้ได้ โอเค ตัวนี้แหละเจ๋งสุด เดี๋ยวไปลง44แรงครับ
ฟาร์มาสอะมีราคาถูกมากอุ้ยโปรไฟล์เปลี่ยนใหม่ แต่ทุกคนถ้าเรายิงแค่ตัวเดียวก็ได้แล้วแบบปืนฟาร์มาสอะ ยิงเลย เอาไม่หนึ่ง เฮ้ย
First blood.
หลังมีหัวแต
Double kill.
ก เสือได้โอเค นี่ครับฟาร์มาส นี่
นี่ก็สวยอยู่นะ damage 2นะครับ รับ FAMAS ตัวนี้
แต่มันเจาะคนนู้นเร็วกว่าไอโวนะ ออกหนึ่ง
แรงอยู่นะ damage 2อ่ะ
นี่ไงหัวแตกไปดิ
Double kill.
เก็บไปสองตัวนี้ ไหว ข้างบน เลขอะไร
Triple kill.
หัวแตกอยู่เหมือนกันนะฟาร์มานั่น รัวปืนที่รัวอยู่ใช่ไหม รัวแล้วก็แรงด้วยนะ
แล้วได้ฟามาคู่มาจากตามเมื่อกี้นี้ ล็อกไว้ดิ
วัดได้อยู่นะ
First blood.
ถ้ามันวิ่งรอดทุกคนบอกเลยอัตราการยิงเนี่ย
เป็นปืนที่รัวอยู่
Double kill.
ที่มาเจอคน โอ้เกียร์เพลคนเมื่อกี้สองเมื่อกี้สามสี่นะแต่กลายเป็นหนึ่งสอง เอาฟ้ามันไปจับ นี่
Triple kill.
ยังดีมีโคโน่มาใช้ลูกซองนั่นน่ะ ลูกซองทำอะไรฟาร์มาไม่ได้ดอก ซื้อซองมากับคนกระบอกหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยนะเพราะด่านนี้ทุกคนดูจากด่านแล้วก็รู้นะมันด่านระยะไกลไม่ใช่ด่านระยะไกล บอกเรามีประโยชน์นะ เรื่องไม้ศัตรูยิงแต่ศัตรูเหมือนในฉลาดพอที่จะได้กับด่านนี้
First blood.
เรื่องหัว99เอาความมานะเอาความมาใช้ไปดิ
Double kill.
แอคไปหนึ่งที นี่ ผมไม่น่าซื้อส่ง
Triple kill.
เอ้ย นับโชว์เอ็มแบบเป็นเออ MVP เดินกันมาได้คิว9คิวได้เป็น2,763
First blood.
ชุบกันได้ชัวร์ นี่ไงเก็บมันได้เดี๋ยวโห ชุบมันได้อะไรเป็นไงเราเก็บสอง ต้องมาชุบกัน ขึ้นไม่ได้แล้ว นี่ไงนี่ไงลูกซองเหรอลูกซองโดนโคโน่ก็ไม่ไหวนะ
Kill.
เฮ้ยมาติดคน
First blood.
อย่าให้คน
Double kill.
นี่ไงปิดฉากเลยครับ นัดเดียวรู้เรื่อง คุณอยู่ด้านล่างหมดเลยเหรอโอ้โห
First blood.
ใช่ เดี๋ยวมันระเบิดมันมีระเบิดมัน เฮ้ย
Triple kill.
โอ้โห มันคือซองอย่างไรเป็นฟาร์มัน เขาคิดได้ไม่3,642ก็ประมาณนี้สำหรับ
FAMAS ดาเมจ 2
แล้วก็เป็นลูกการ์ตูน
ก็รัวแรงอยู่นะ
รัวแรงไม่แพ้กัน
ใช้ได้เลยสำหรับโหมด CC
โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามเจอกันใหม่หน้าสวัสดีครับ